ตันก๋งชื่อลองกงถายเป็นชาวเมืองตงจิ้นมณฑลซานตุง มีนิสัยแข็งแกร่งร้อนแรงซื่อตรงชำนาญในการพิชัยสงครามแต่คิดและตัดสินใจช้าเป็นเจ้าเมืองจงพวนมณฑลเหอหนาย เมื่อโจโฉคิดฆ่าตั๋งโต๊ะไม่สำเร็จจึงหนีมาถูกจับที่เมืองนี้ตันก๋งปล่อยตัวและเลื่อมใสในตัวของโจโฉมากเลยติดตามโจโฉไปด้วย ต่อมาโจโฉมาหาแป๊ะเฉียและเข้าใจผิดคิดว่าแป๊ะเฉียและคนในบ้านจะฆ่าตนโจโฉจึงฆ่าคนในบ้านและแป๊ะเฉีย ตันก๋งเห็นว่าคนอย่างโจโฉคบไม่ได้จึงหนีจากโจโฉไปอยู่เมืองตงกุนบ้านเกิดต่อมาโจโฉสำคัญผิดคิดว่าโตเกียมเจ้าเมืองซีจิ๋วสังหารโจโกผู้เป็นบิดาโจโฉจึงจัดทัพไปรบกับโตเกียมตันก๋งเป็นมิตรของโตเกียมรีบไปห้ามทัพชี้แจงความจริงให้ฟังโจโฉไม่ยอมฟังตันก๋งเสียใจจึงไปหาเตียวเมาเจ้าเมืองตันลิว เพื่อขอกำลังไปตีกุนจิ๋วเพื่อให้โจโฉภาวะพะวงไม่กล้าทำร้ายโตเกียมเตียวเมาให้ลิโป้กับตันก๋งยกทัพไปด้วยกันก็ยึดกุนจิ๋วไว้ได้ โจโฉทราบข่าวรีบยกทัพมาปราบลิโป้กับตันก๋งสู้ไม่ได้หนีไปพึ่งเล่าปี่ที่ซีจิ๋ว ต่อมาในปีคริสตศักราชหนึ่งร้อยเก้าสิบหกลิโป้หักหลังเล่าปี่โดยยึดเมืองซีจิ๋วประกาศตัวเป็นเจ้าเมืองแล้วส่งเล่าปี่ไปอยู่เมืองเสี่ยวพ่ายซึ่งอยู่ใกล้เคียง ในปีคริสตศักราชหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดลิโป้ยกทัพโจมตีเล่าปี่เป็นเหตุให้เล่าปี่ขอความช่วยเหลือจากโจโฉและโจโฉก็นำทัพมาปราบลิโป้ ลิโป้ต้องเผชิญหน้ากับกองทัพใหญ่ของโจโฉซึ่งมีเล่าปี่เข้าร่วมอยู่ด้วยทั้งสองฝ่ายทำศึกกันอย่างหนักหน่วงลิโป้ต้องเข้าไปตั้งมั่นอยู่ที่ซีจิ๋วตันกุยและตันเต๋งซึ่งรอคอยโอกาสมานานจึงเริ่มดำเนินแผนการจัดการลิโป้โดยการหลอกล่อจนทัพของลิโป้ปั่นป่วน และยกทหารไปมาจนเสียทีให้ฝ่ายโจโฉจากนั้นกุยแกก็เสนอแผนพังเขื่อนกั้นแม่น้ำอี้ซุยและชื่อซุยให้เข้าท่วมซีจิ๋วผลคือทั่วทั้งเมืองถูกแม่น้ำทั้งสองไหลท่วมเข้าเมืองขวัญทหารของทัพลิโป้ตกต่ำอย่างหนัก ลิโป้พยายามส่งสารไปขอความช่วยเหลือจากอ้วนสุดแต่ก็ไม่ได้ความช่วยเหลือดังที่หวังสุดท้ายในเดือนที่สี่ลิโป้ในขณะนั้นเหนื่อยล้ามากและสูญเสียจิตใจที่จะรบขณะที่กำลังนั่งผล็อยหลับเพราะดื่มสุราเขาก็ถูกนายทหารของตนคือเฮาเสงและทรงเหียน และงุยซก ลอบชิงง้าวคู่ใจในมือแล้วจับมัดด้วยเชือกเอาไว้ได้ส่วนตันก๋งก็ถูกซิหลงจับตัวได้เช่นเดียวกับเตียวเลี้ยวและโกซุน หลังจากโจโฉประหารโกซุนแล้วซีหลงได้คุมตัวตันก๋งเข้ามาอีกคนหนึ่งโจโฉเห็นตันก๋งใจหนึ่งก็คิดถึงบุญคุณที่ตันก๋งสู้เสียสละละทิ้งอำนาจมาเข้าร่วมอุดมการณ์ในตอนเริ่มตั้งตัวแต่ใจหนึ่งก็แค้นตันก๋งที่คิดอ่านวางแผนให้ลิโป้ทำสงครามจนโจโฉต้องเสียทีหลายครั้งหลายหน ความรู้สึกนึกคิดทั้งบุญคุณและความแค้นคละเคล้ากันดังนี้สีหน้าของโจโฉก็บึ้งตึงแต่กล่าวความเป็นทำนองยังอาลัยอาวรณ์ว่า ตั้งแต่ท่านจากเรามาถึงบัดนี้ยังสบายดีอยู่หรือ ตันก๋งเห็นสีหน้าและน้ำคำของโจโฉก็แจ้งในความรู้สึกนึกคิดจึงตอบกลับไปว่า ตัวท่านเป็นคนอาสัตย์ไม่สำนึกถึงบุญคุณคนมีจิตใจดำอำมหิตเราจึงทิ้งท่าน โจโฉจึงว่าท่านกล่าวหาว่าเราเป็นคนไร้คุณธรรมแต่เหตุใดเมื่อหนีจากเราแล้วจึงไม่ไปอยู่กับผู้มีคุณธรรมกลับไปอยู่กับลิโป้ซึ่งเป็นปิตุฆาตยิ่งกว่าไร้คุณธรรมเสียอีกตันกงตอบว่าถึงลิโป้เป็นคนไร้คุณธรรมหาสติปัญญาไม่ได้แต่ไม่ได้เป็นคนล่อลวงปิ้นป้อนเหมือนกับตัวท่านเราจึงมาอยู่ทำการด้วยโจโฉตอบว่าตัวลิโป้ไร้สติปัญญาแต่อ้างตัวว่ามีสติปัญญาความคิดอ่านดังนี้เหตุใดลิโป้จึงเสียทีแก่เราเล่าตันกงได้ฟังคำถามที่หนักหน่วงดังนี้จึงเหลียวมาทางลิโป้แล้วกล่าวไปทางลิโป้ว่าหลายปีที่ผ่านมานี้ท่านเชื่อฟังคำเราจึงสามารถตั้งตัวขึ้นเป็นใหญ่ได้แต่มาระยะหลังกลับลุ่มหลงอยู่กับคำสรรเสริญเยินยอของตันกุยและตันเต๋งใส่ศึกสองพ่อลูกและถือเอาแต่คำภรรยามาบริหารราชการและการสงครามจึงได้เสียทีถึงเพียงนี้การครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันหากท่านเชื่อฟังคำเราที่ไหนเลยจะได้รับความอัปยศแก่คนทั้งปวง โจโฉหัวเราะเยาะและกล่าวว่า ก็เมื่อลิโป้ไม่ฟังตัวท่านจึงเสียทีแก่เราบัดนี้ตกอยู่ในเงื้อมือเราแล้วจะคิดอ่านประการใดสืบไปเล่าตันกงและโจโฉโต้วาทีกันจนมาถึงจุดที่ตันกงเห็นว่าขืนต่อปากต่อคำกันต่อไปก็ไม่ได้ประโยชน์อันใดเพราะที่ไหนจะมีฐานะที่เป็นต่อขึ้นมาได้ดังนั้นจึงกล่าวว่าเมื่อตัวเราตกอยู่ในเงื้อมือท่านจะมาซักไซ้หาเหตุผลไปทำไมกัน โจโฉตีสีหน้าเป็นปกติลงทั้งน้ำใจก็นึกเห็นการที่ตันกงได้กระทำมาเป็นการควรแก่หน้าที่ประกอบทั้งมีน้ำใจรักใฝ่คนดีมีสติปัญญามาร่วมงาน จึงคิดที่จะเกลี้ยกล่อมตันกงให้กลับมาเข้ารับราชการด้วยปฏิบัติการทางจิตวิทยาจึงได้เริ่มขึ้น โจโฉจึงถามตันกงว่าที่ท่านกล่าวมาทั้งนี้ก็ต้องด้วยเหตุและผลแต่มารดากับภรรยาของท่านเล่าสิ้นท่านเสร็จแล้วคนข้างหลังจะว่าอย่างไร ตันกงจึงว่าวิสัยคนที่ทำการใหญ่ย่อมจำแนกแจกแจงมิตรศัตรูคุณและโทษแจ่มแจ้งถึงจะจับศัตรูคู่อาฆาตได้ก็ย่อมเอาโทษเฉพาะแต่ตัวผู้นั้นไม่คิดอ่านเป็นพานกลั่นแกล้งผู้อื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยบัดนี้ตัวเราถึงแม้ตายแล้วก็หาได้อะไรแก่ชีวิตไม่จะขอฝากมารดากับภรรยาไว้กับท่านช่วยดูแลตามควรด้วย โจโฉได้ฟังตันกงดังนั้นก็เห็นว่าตันกงมีจิตใจมั่นคงเด็ดเดี่ยวยิ่งนักยังมิทันจะได้ว่ากล่าวประการใดตันกงก็เดินลากผู้คุมลงจากศาลาบัญชาการบนเชิงเทินเล็งเอาตัวไปประหารโจโฉยังคงอาลัยอาวรณ์อยู่จึงสั่งทหารให้หยุดยั้งไว้ แต่ตันกงก็ไม่ฟังโจโฉจึงเดินตามไปทำทีเป็นร้องไห้อาลัยอาวรณ์ แล้วได้กล่าวกับตันกงว่าในเมื่อตัวท่านไม่พอใจที่จะอยู่กับเราก็ตามใจเถิดมารดาและภรรยาของท่านอยู่ข้างหลังเราจะดูแลเป็นอย่างดี ตันกงเดินลากทหารผู้คุมมันจนถึงประตูเมืองก็เล็งให้ทหารประหารตัวเองเสีย ทหารผู้คุมจึงประหารชีวิตตันกงโจโฉทราบว่าตันกงถูกประหารแล้วก็สั่งให้ทหารแต่งการศพตันกงอย่างสมเกียรติและนำไปฝังอย่างธรรมเนียมและให้นำมารดาและภรรยาตันกงไปอาศัยอยู่ที่เมืองฮูโต จัดทหารและคนรับใช้ดูแลอารักขาตามคำที่รับรองไว้กับตันกงนั้น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ